นั่งลง
เผาทากินล่ะ กิน
นั่งลง
ขนมอีแม่ซื้อให้มา
นั่งลง
แซ่บแซ่บ เอาใส่ทำไม
อืม อืม
กินลงไปขนมแม่ซื้อให้ คนกินหมาก็กิน
นั่งลง
แต่บ่เงิน
นั่งลงไหม
เงิน แซ่บบ่ น้ำข้าวแซ่บบ่ คนกินกับกาแฟ <laughs> จน คัก สุขสบายคักซูน
อืม กินมันง่ายไหม